สวัสดีครับชมรมทุเรียนร้อยสายพันธุ์นะครับ วันนี้ ขึ้นมาดู ระบบน้ำแรงบนเขานะครับปีนี้แรงมากนะครับ น้ำในคลอง เกือบขาดเลยนะครับ เป็นป่าต้นน้ำนะครับ ดอกเริ่มบานแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเสียดายมากนะครับ ต้นสวยนะครับ แต่ว่าผมแต่งกิ่งไม่ได้แต่งกิ่ง กลายเป็นกิ่ง สี่สิบห้า องศาหมดนะครับ กิ่งแบบนี้ไม่ค่อยมีผลนะครับเพื่อนๆสมาชิกพยายามแต่งกิ่งตั้งแต่ต้นเล็ก ๆ นะครับ ครับบรรยากาศดูยอดเขานะครับ <laughs> มีเมฆบ้างนะนะครับลุ้นลุ้นลุ้นว่าฝนจะตกหรือไม่นะครับ ตอนนี้เป็นดอกสอนดอกปีแรกนะครับ อายุก็ ผมจำไม่ได้นะมาหกปีได้แล้วมั้งครับผมจะได้มากนะครับ ไม่ก็ได้ดูแลให้ดีนะครับ แต่ว่า หลังจากนี้ก็จะพยายามมีเวลาขึ้นมาบ่อย ๆ นะครับ งานข้างล่างเยอะหน่อยนะครับ งานชมรมงานทำต้นงานหลาย ๆ อย่างนะครับ งานกรีดยางด้วย ก็เลยยังไม่มีเวลานะ เดี๋ยว ปีนี้นะครับจะปรับปรุงให้เต็มที่นะครับ จะทำสวนให้สวยหน่อยนะครับเพื่อนๆสมาชิกได้ขึ้นมาเที่ยวกันบ้างนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ช่วงนี้กลางคืนยังอากาศ สิบห้า องศาอยู่นะครับ ก็ยังถือว่าอากาศยังหนาวอยู่นะครับเมื่อคืนนอน <laughs> ผมต้องใส่เสื้อสองชั้นนะครับยังยังหนาวมากนะครับ สิบห้า องศานะครับ กลางวันก็ร้อนหน่อยแต่ว่าก็ยังมีความชื้นอากาศพอประมาณนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ตรงนี้พื้นที่ของผมประมาณ สิบ ไร่นะครับ ประมาณ สิบ ไร่ไม่เยอะนะครับที่ไม่เยอะแต่ว่า บรรยากาศดีมากเลยก็ขึ้นมาอยู่นะครับ ที่เอ่อนั่นนะครับต่ำๆที่เป็นกอไผ่นะเราเรียกว่าไผ่เฉียงรุนนะครับ เป็นไผ่ ประจำถิ่นในป่าในพื้นที่ป่านะครับ เป็นไผ่ไผ่เขานะครับ ลำโตมากนะครับ คนลังนี่ประมาณถังเบอร์สิบหกนะครับ เดี๋ยวยังไงปีนี้นะครับ เดี๋ยวจะหาลงไปฝากเพื่อนๆสมาชิกได้ชิมกันนะครับ แต่ว่าต้องคอยเข้าหน้าฝนก่อนนะครับ อย่างอีกหลายเดือนก่อนนะครับ ดูครับบนเขามีนกยางบินด้วยนะครับ <laughs> นกยางบินมาเกาะนะครับ นกยางหมากินบนเขาแล้วนะครับ เดิมเป็นแปลงยางนะครับ ผมผมเริ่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 มจะทยอยเปลี่ยนนะครับ ตรงไหนที่ยางต้นตายผมก็เปลี่ยนเป็นสวนทุเรียนนะครับ ก็อันนี้ต้น ต้นอะไรนะครับ ต้นต้นลังสุกนะครับ ในตระกูลลังสาดในตระกูลลังกองอีกอีกอีกชิ้นหนึ่งครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าเป็นยังไงครับโตเร็วมากครับ ตอนนี้ไม่สมบูรณ์นะครับแต่ออกดอกเดี๋ยวต้องซอยดอกทิ้งนะครับ ตอนนี้เล็กหน่อยแต่ว่าปีที่ผ่านมา <laughs> เป็นเป็นสิบผลนะครับปีนี้ก็เลยโทรมหน่อย ปีนี้เลยก็ไม่ปล่อยดอกนะครับ ผมรูดดอกออกหมดนะครับ ครับผมบรรยากาศนะครับ มีขนำหลังน้อยนะครับ พ่ออยู่เป็นคนดูแลให้นะครับ ผมนานๆจะได้ขึ้นมาครั้งหนึ่งก็ ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ทำงานเนี่ยก็ต้องโค่นยางอีกหนึ่งแปลงอีกครับ แต่ว่าที่มันไม่เยอะไง ถ้าว่าที่อยู่ใกล้กันก็ไม่ได้ปัญหาอะไรเลยแปลงที่เริ่มใหม่ก็ ที่โค่นยางนั้นก็ประมาณสิบไร่ของผมที่บ้านอีกเจ็ดไร่ก็ประมาณสามสิบไร่นะครับ ประมาณสามสิบไร่ แต่ด้วยความที่ที่มันอยู่กันคนละ <laughs> ทิศละทางที่สามสิบไร่แต่มันอยู่กันสามแปลงกันนะครับ มันก็เลยทำยากหน่อยนะครับ นะครับ เดี๋ยวอนาคตนะครับ ผมจะทำที่พักที่อะไรเพื่อนๆจะได้ขึ้นมาพัก ทำบ้านตากอากาศหลังเล็ก ๆ นะครับ จะได้มาเที่ยวกัน มานอนสักคืนหนึ่งครับ ชื่นชมบรรยากาศธรรมชาตินะครับ พื้นที่ยังอุดมสมบูรณ์มากนะครับ เป็นป่านะครับ เป็นป่า หน้าหนาวมีทะเลหมอกด้วยนะครับเพื่อนจะได้มาเที่ยวกันนะครับ ตกลงคุยเรื่องทุเรียน <laughs> คุยเรื่องอะไรครับ <laughs> ดูบรรยากาศนะครับนี่ครับต้นทุเรียนนะครับ ใบก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ผมไม่ได้แปลงนี้ผมไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงมา สามปีแล้วนะครับ ประมาณสามปีที่ผ่านมา ผมไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงเลยนะครับ ดูใบนะครับเพื่อนๆอาจจะพูดจริงหรือเปล่าครับ นี่ครับดูใบครับ <laughs> ไม่ได้ใช้ยาเลยนะครับ ไม่ได้ใช้ยา ปุ๋ยก็ใส่น้อยมากนะครับ ลูกเชิงธรรมชาตินะครับ พื้นที่มันดินมันดีหน่อยแต่ว่า ถ้าอยู่พื้นที่โซนข้างล่างอย่าเอาแบบผมนะครับ ผมบอกได้เลยครับ ไม่ได้รับผมแน่นอนครับ ถ้าไม่ได้ถึงปุ๋ยถึงยานะครับ อาจจะใช้เป็นพวกชีวพันธุ์พวกไตรโคโดมา เมทาเลเซียมอะไรพวกนี้ครับ แต่ว่าของผมวันนี้ปล่อยธรรมชาติเลยมันเป็นพื้นที่ใหม่นะครับ ลูกทุเรียนอะไรก็ยังไม่เยอะก็มีท็อปบ้างนะครับ ชุดแรกๆที่ผมสั่งต้นมาจากที่อื่นนะครับ แต่ว่าหลังๆที่ผมทำต้นเองก็ไม่ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าเราจะเลือกต้นที่มัน ต้นแม่พันธุ์ที่ดี ต้นที่ไม่เป็นโรคเป็นท็อปอะไรนะครับมามาก็ก็ดูแล้วมันแก้ปัญหากันได้หน่อยนะครับ เนี่ยครับลักษณะการแต่งกิ่งนะครับ เพื่อนๆนะครับ มือใหม่นะครับ เนี่ยกิ่งข้างนี่เราก็พยายามแต่งออกนะครับ เราแต่งออกไปเรื่อยๆนะครับ กิ่งจะได้ยาวนะครับ สวัสดีครับ